สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับช่องสองพี่น้องพาแซ่บนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาตำส้มตำทะเลทะเลทะเล
โคตรตำแม่เหรอ
เอาโคตรตำเหรอโคตรตำก็ได้
เออ โคตรตำทะเลอ่ะ มีอะไรบ้างอ่ะ บอกคุณผู้ชมหน่อยสิ
หอยแครงแล้วก็กุ้งสด แล้วก็ หมึกลวกแล้วก็กุ้งลวกทุกคน มาตำกันเลย
แล้วก็เครื่องต่างๆนะคะอ้าว
เอาพริกกี่เม็ดดิ
ใส่เป็นพริกอะไรพริกแห้งเหรอ
แห้งก่อน พริกสด ใครกินบ่ได้เด้อไป โอ้ ผงนัวผงนัว หนึ่ง สอง มันขาดไม่ได้นะผงนัวน้ำตาล หนึ่ง สอง สามดูเดือดไหม ตำ เราใส่อย่างนี้เพื่อไม่ให้มันกระเด็นเข้าหน่วยตาเรานะคะทุกคน พอ ใส่ เกลือ นี่คือบกคมมา โอ้ยบ่ได้ซื้อบักเขือเลน มะนาวมะนาวมะนาว ป้าสิบ่เปรี้ยวปิดลิดบ่ มะนาว อะไรวะน้ำมะขามเปียกสักหน่อย นี่ ปลาร้าปลาร้า ปลาร้า เอา
ตะแคง
ไอ้สิเฮ็ดจังไหนล่ะบัดนั้น
ตะแคงตะแคง ตะแคง
เราต้องใส่ปลาร้านี่ด้วยเอาตอนไหม
เอาตอนด้วยค่ะ
มันจะเค็มนะตอนน่ะ บ้าน มันขาดไม่ได้นะตอนเนี่ย กินอีลีซัมบอใส่ไปให้แล้ว
มันเป็นอันตัว
โอ้ยทำไมมันแค้นแท้ ตามด้วยแม่เหรียญ เขย่าเขย่าก่อนดื่ม สอง น้ำปลาสักหน่อย เพิ่งซื้อใหม่เลยเนี่ยเนอะ น้ำปลาอุ๊ย ฟงดงเดี๋ยวมัน เค็ม ซิมกันเด้อ ขอหวานอีกจังน้อยนะพี่น้อง แซ่บแซ่บ เสร็จ โอ้มือฉมังอีดีวะมือแม่น ใส่นี่ไปด้วย ฮ่าฮ่าเราจะลงแล้วนะเราจะลงแล้วนะ อันนี้เลยใช่ไหม
อือหือ
ใส่เป็นตัวเลยนะทุกคน
ใส่เป็นตัว
โอ้ยฟงดง โอ้พร้อม กลิ่นหอม ใส่เส้นไหม เธอจะเอาเส้นไหม
ใช่ โอ้ฉันจะ
งั้น
ซีมกับเธอได้ไหมเนี่ยมันเผ็ด
โอ้โหดูโอ้โหเส้นมะกอ
<laughs> เส้นมะกอมันถึกสับไว้
เส้นมะกอยายใส่
อืม โคตรตำทะเล อืม ยกหน่อยค่ะ ค่อยๆตักค่อยๆตักยกให้ดูหน่อย ค่อยๆอื
อืม
ม
พี่น้อง อุ้ย
ถ้ามีแซลมอนนะ อืม
แซลมอน
เดี๋ยวเรา เท
โอ
อ้ืม อืม เสียงขูดครก อืม เรามาดูหน้าตาทะเลชัดๆโคตรทะเลจ้า อืม
เอาเราจะมาหนักเนี่ย
เอา
นั่งมาแล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้ว
สองพี่น้อง เสร็จแล้ว
ชิมน้ำกันเด้อพี่น้อง
อืม
โอ้สมัคร
อัดไปดิ
อ่ะแล้วมาเด้ส้ม
บอ
อันนี้เรา
อู้แซ่บแซ่บพี่น้อง
เรากินด้วยไม่ได้นะ
เอาคือมีคนกินน้ำมัน
นะสมมาแม่
กินเลย
เร็ว
บอ
มา
มือเสียบท้องเขาก็กินบักม่วงกับแก้ว
เออ
คือมีแต่คนจุ่ม
ฮะ
เขาก็กินบักม่วงกับแก้วมากกับเสียบท้อง
อ๋อ เงย
กินแต่บักหุ่งไปอีกก็พอดี
ปีกกระแสบท้องเลย มึงมันกิน ท่านผู้ชม
คุณน่ะ
กินเป็นตาแสบ
เบิ่งมันหายใส่กุ้งเป็นโตเอ้ย หมึกเป็นโตมันบ่กินน้ำ
เออสิกินนั่นอยู่ดอกแต่ว่าบอกกินหลาย
เอาหลานเขาบอกมากวนเหมือน
เขาดูทีวีเขาจะเป็นอย่างนั้น
เออกล่องงามดี
กล้องสวยกล้องเขาดี
ส้มไม่กินเหรอส้ม
กินเลยน้องกินมะม่วงกับแก้วมาเมื่อกี้
ส้มมากินเร็ว
ปลาทู
เอ้า แล้วมันเหลือแล้วทำไง
เออ
เออ
คนเดียวกับเฮียหาดกันไปเลย
ก็กินบ่หมดดอก เย็นไม่ได้ออกกำลังกายเลย
ร้านก็จะถูกอุ้ยตั้งทำไมไปตรงใกล้จังเลยถอยออกมาอีกลูก
อืม
ถอยออกมาอีกครับ
อืม
หอนเอา
เอาส้มมาแหม่
กินเลย
สุดยอดอีหลี
ส้มแสบท้องอยู่เลย
เนาะ เรากินปลาหมึกเอาสักหน่อย
แบบเนอะ
ไม่ต้องเสียงดังด้วย
ตกใจ มึง ใส่หมึกเป็นตัวโลด เขาต้องเอาน้ำมันเข้าไปนี่
อืม
อ่ะ สมัครใส่แม่ง
แซ่บแซ่บเอาต้องเอาน้ำมันใส่กี่ขวด
ส้มใส่ขวด
นี่เอาน้ำมันใส่นี่ลูกอ่ะ
เดี๋ยวตั้งต้องถอยออกมาอีกครับ
เออ
มันใกล้เกินไปครับ
มันเผ็ดอะทุกคน
พี่นายพาน้องดูอะไรอ่ะ
มันเผ็ดแล้วเราก็กิน
เล่นเกมเหรอ
ด้วยไม่ได้อะ
ไม่ไพเราะ แซ่บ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 ตึกเพชรสังแซ่บแซ่บไปถึงสวง
เพลงเก่ามาก
เอาเก่าอ่ะ
เก่า
ข้อยก็เกิดบ่ทันดอก ข้อยเพิ่งฟัง
เหมือนมันเล่นเกมเลยอ่ะพี่นาย ใช่ไหม มันเล่นเกม
ทำไม เหมือนผอมเลยอะ
คอพับเลย
คอคือ
ใช่
หืม
เราผอมลงไหมทุกคน
ไปเลยเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วเหรอ บอกให้มาชิมก็ไม่มาชิม
บ๊ายบาย เผ็ด เรากินปลาแซลมอนแทน แซลมอน แซลมอน
สุดยอด
อืม
เนี่ยน้ำจ้ำ
ไปละบ่ ส่งไปละบ่
มาสุดยอดเลยวะ
อืม
ครับอี
ดูศอกนี่เนี่ยศอกจะตีปากอยู่แล้ว
ผู้ใดบ่กินน้ำตีปากมาแหละ
มันเป็นไงคะโคตรทะเล ใช่ไหม โคตรทะเลปะ โคตร ตอนปลาแดก
ผู้ใดเห็นใส่
ตอน ทุกคน
กินของน้ำกัน
ตอนปลาแดก
รับไม่ได้อะทุกคน
ใครจะมา มันมีไข่หรือเปล่าเธอ
โอ้ยลืมเอานี่ออก อ่ะกินเลย
เอา
มันมี
ลูกเออมีสมกินน้ำนี่
เออแล้ว
คุณครูเขาไม่กิน
มันมีไข่ปะ
no
อ๋อมีบ่กิน
เอา
อันนี้ก็ไม่มี
เอา ให้กูกินเผ็ด
ให้เขากินไปเยอะๆเราชิม
อ่ะไปโอเคปิดแล้ว
อีนี่เด้ข้อคือเป็นยังไง
ฮัลโหล
โอ้โห เต็มหูหูเลยพี่น้อง
สวัสดีครับ
กิน
กินอะไรกันนะครับ
กินไหมครับ
กินอะไรเหรอครับ
กินไหมครับ
อะไรนะครับ
กินไหมครับ
กินไหมครับ กินหอยครับ หอย หอย หอย
หืม
หอย หอย หอยหอย
หอย
หอย หอย ดาดาดา แม่
ครับผม เอาไหมลูก
เอา
เอาเหรอ เอากุ้งไหมลูก
เอา
กุ้ง
แม่บอกแม่ไม่กินแม่กินหอย กินกุ้งกินกุ้งกินกุ้ง
กุ้งสด
กินกุ้งกินกุ้ง
บ่อยากใส่ตัวใหญ่ไปไหนพี่น้อง
เยอะไหม เยี่ยม
โอ้ ลูกหลาน ให้ยายป้อนข้าวเนาะ กินข้าวเนาะลูกเนาะ
กินไปก่อน
ฮะ
เอากุ้งปะ
เอากุ้ง
เอากุ้งครับ
กุ้งกิน
มันอร่อยนะทุกคน
คนให้หยังคนให้หยัง
คนเอากุ้งให้เด็ก
นี่กุ้งไหนกุ้งตัวนี้นะครับกินอีกหอยอ่ะแต่จิ้มน้อยๆนะ มันจะเผ็ดมาก
นั่นแหละอะไรอ่ะ
ไหน
นั่น
แต่ว่ากลุ่ม
นั่นอะไรอ่ะทำไมไม่
กินข้าวน้ำกัน
จิ้มตัวนี้หน่อยจิ้มตัวนี้
เอาหอย
อ่ะนั่น
อะไรอ่ะ นี่
เออ ทำไมไม่กิน
มันไม่มีไข่ จะกินไข่ไข่กุ้ง
อย่างมีใคร
จิ้ม ไข่กุ้ง จิ้มจิ้มอันนี้ ซูชิ
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมสิเอา
กดไลค์
กดไลค์นะมันท้ายคลิปแล้วคุณ กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ จิ้มด้วยจิ้มไหนจิ้ม
<laughs>
แม่ขอ เอาไว้เลยอ่ะ เอาขึ้นใหญ่ๆอ่ะ เอาขึ้นใหญ่ๆ จิ้ม
แม่กุ้งกุ้งใหญ่ๆแม่ โอ้ยเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยมด้วย อร่อยอ่ะทุกคน สำลักเหรอ
มันลงข้อแบบ เกือบแล้ว
อืม
แสบอีหลีทวน แสบอีหลีเด้อพี่น้อง ขอบ่ได้บอลินเนี่ย
อืม
เกิดแล้ว
มาที่ประตูเลยลูก
ดูพี่เขาเล่นนะ รถนะ น้อง ไม่ได้ฟัง ถึงรถมาแล้วอ่ะน้องนั้นมันก็หันไปพอ ก็นั่งนอน
โอ้ย โอ้ยอย่ากอด
น้ำยาย
<laughs> บ่อนลูกสองคน
อีเชล
อืม เสียง
อุ้ยหนำหงว่า
เสียงสดเนาะ อ่า เด็กยังกินได้ทุกคนสุดยอดอ่ะเด็กบ้านเนี้ย
เด็กพวกนี้กินเผ็ดครับ
อย่าว่า อย่าว่านี่ไปเด้อเพชรเด้อนี่
อ้าว มันไปไหนแล้ว
ไม่หาน้ำเนอะ
ก็เอาทิชชู่มาเลยอะไร น้องก็เปียกหมด อร่อยมากทุกคน แต่ว่าเรากินไม่ไหวนะมันเผ็ด แต่อร่อยจริง
มาแล้วจ้า
<laughs> มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
อืม เด็กกิน สุดๆเลย
เด็กบ้านนี้กินเผ็ด
อืม
สวัสดีครับคุณแจ๊คแจ๊ค อยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง อยากโดนแทงมันไม่ปล่อยลงมาเว อยาก แม่ มามี มามี ก็ต้อง
กินเข้าไปเลยจบไปชีวิต ก้าง
ค่ะ
ไม่กินคำตุนอ่ะ
นี่ยังหายัง
กุ้ง
นี่อยู่บ่
มีไหม
หนังยัง
ไม่เหมือนหรอบ่
มีแต่กุ้งสดอ่ะ เออมีไหม
หมดแล้ว
เอาไปก่อน
อืมเดี๋ยวตัวหนึ่ง
แม่ขอไปจะหน่อย
หอยจ้อไม่มีลูก
ไปจ้องมี
มีแต่กุ้งมีแต่กุ้ง
มาหายังหอยจ้อ
เอากุ้งไหมเนี่ย กุ้งเอาป่ะ
ครับ กุ้มไหนกุ้มดูนี่หรอ กุ้มคำใหญ่อะ กุ้มคำใหญ่
อืม เด็กข้าวก็ไม่กิน
ห่อน เงือคือออกข้าง
อืม
เงือหรือว่าหยัง
จากแล้ว
ไงอะ
จางวันดึงคันวันยังบังวัน
เจ้ากินเขาวกันยัง
อืม
อะไรนะ อะไรนะ
เอาปลาหมึกเลย
แกงอะไรแกงร่อน
ทุกคนดู Octopus โอ้ หมึกมันดิ้นได้ กด
แม่บอกว่าอะไรนะ
เออมันดินใส่ขากูละสู
อืม
เออ หอมไปเลยมั้ยเนาะ
โว้ย
อันนี้เหรอ
ยังต่ำตื่น ก็ยังสิให้ยายเอาออก
บึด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 
ก็เอาออกเอาเองตัว
เอ๊ะขอนั่งหน่อย
ผักใบอ่อนๆนิ่มๆยังบ่กิน
ขอนั่งหน่อยขอนั่งหน่อย
เอายัง
ขอนั่ง
อืม
ดี
อืมเย่ไปหั่น
แม่แม่
พอ เป็นหยัง อู้ปอด
โอ้ย คันมันเผ็ดกับบืนนี่นะเนาะ
ขอกิน
ปอด
ขอกินน้ำส้ม
หนูจะไม่ท้องเสียเหรอ
ไม่ต้องกินหรอกลูก แอะแอะ
ขอซดน้ำทุกคน
เดี๋ยวก่อน ครับ นาย กินข้าวคือละข้างลูก
หน่วยเลยทุก
โอ้ มันแสบลิ้นนะ
น้อง มื้อนี้ส่ำนี้ละจ้ะ เผ็ด อุ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่เด้อ มาตั้นเร็ว มาปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดนี่ กดซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่อง ให้กับช่องสองพี่น้อง เอานะ พาแซ่บ พาแซ่บด้วยนะครับ บ๊ายบาย ติ๊งติ๊งติ๊ง กดกระดิ่ง ฝากกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊ง
มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้าสิ นี่ก็ มาเบิ่งว่าสิเฮ็ดอิหยังกินกันจ้ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายเดี๋ยว